โอเค let's go ครับ ไป ลุย ฟาร์ม normal mode นะครับ magazine ไม่มีนะครับ เอาดึงขึ้นมา ก่อนนะครับ โอเค เปลี่ยนแม็กได้ เดี๋ยวนะ ผมเหมือนได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวนึงนะ เปิดเสียงดังๆนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วย เพราะว่าเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเมื่อกี้ มีหรือเปล่า มีอะไรให้เก็บหรือเปล่า นี่เตรียมตัวมาฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรให้เก็บนะครับ อันนี้ก็ย้ายไปไม่ได้นะ magazine สำรองนะฮะ เก็บมาก็ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มีอะไรให้เก็บได้ไหม ไม่มีนะครับ ขึ้นชื่อว่าโหมดฟาร์มแล้วเราต้องเต็มที่หน่อยนะครับ ดูบ้านหลังนี้ดิ มีอะไรเปล่า ทางออกนะฮะ ทางออกจะอยู่แถวๆนี้เนาะ เดี๋ยวเราต้อง mark ไว้ก่อนนะครับ mark จุด exit point ไว้ก่อนนะครับ ในเสื้อดูสิ มีอะไรหรือเปล่าเสื้อ มีปลั๊กสามตานะครับ แล้วก็กุญแจนะครับ ที่เรายัง ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับ อันนี้เปิดไม่ได้นะ เหมือนจะมีของอยู่ด้านในนะครับ แต่เราเปิดไม่ได้ ยิงทิ้งก็ไม่ได้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ เจอได้ยินเสียงปืน เสียงปืน เจอนี่ไง แตก ครับ แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งครับ สวยปะสวยนะ มีอะไรไหมครับ มีอะไรเก็บไหมครับ มีปืนพกนะครับ เก็บมาก่อน แล้วก็มี น่าจะ ของดี หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ มีโซดา1อันนะครับ ก็เอาไว้แก้กระหายได้นะครับ โซดา นะ ส่วนกระเป๋านะ กระเป๋าหน้าอันนี้น่าจะดีกว่านะ คิดว่า ลองเปลี่ยนดูครับ กระเป๋าเราดีกว่าปะ กระเป๋าเราดีกว่าไอ้บ้าเอ้ย เก็บสำรองก็ไม่ได้ แล้วยิงกันใหญ่เลยข้างหน้าเรานะครับ ข้างหน้าเราตอนนี้ยิงกันใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวเราไปแจมกันครับ ดูครับ น่าจะคนสู้กับบอทนั่นแหละทุกคน ทำไมผมได้ยินเสียงเป็นคนเดินมาแล้ววะ ผมได้ยินเสียงคนเหมือนคนเดินมาเลยฮะตอนนี้ คงหูฝาดไปแน่ๆน่าจะหูฝาดนะ ได้อะไรมาวะ ปฏิทิน calendar มาทำไมวะ มีคนยิงกันข้างหน้าครับลุยครับ เหมือนมาฟาร์มคนตอนเนี้ยไม่ได้แบบ มาหาของโดยเฉพาะตอนเนี้ย ผมได้ยินเสียงตรงหน้านี้เลย ยิงจากตรงไหนวะ มันอยู่ไหนยิงวะ เห็นปะ เสียงมาจากด้านหน้านะแต่ว่าผมหาตัวไม่เจอเลย ลุยเลยแล้วกัน
Mis orejas? Something wrong with my ears?
เฮ้ย เหมือนเสียงบอทอยู่ด้านขวามือด้วย มีคนครับ มีคนแน่ๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมก็เก็บของก่อนนะครับ มีคนเดินมาครับมีคนเดินมาตอนนี้ มาเจอละเจอละ แตกหนึ่ง ข้างหน้าต้องมีอีกแน่ๆผมว่า
Sir, come on out.
น่าจะเป็นบอทวะเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ อยากได้ปืนมาว่ะ ปืนโคตรเอ้ยไม่ใช่ชุดเกราะ เหมือนชุดเกราะจะโหดกว่าชุดเกราะเรานะ ผมเล่นไป <coughs> นี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไรเอ่ย กระเป๋าอ๋อกระเป๋าเล็กเหรอ ไม่โดน เป็นไปได้ไง ผมยิงบอทไม่โดนปะ เป็นไปได้ไงครับที่ผมยิงบอทไม่โดน ปืนอะไรวะเนี่ย แบตเตอรี่ มันยิงกัน โอ้โห ยิงกันใหญ่เลยครับข้างล่างข้างนอกนะ คนหรือว่าบอทยิงกันปะ คนหรือบอทอันนี้ แตก ผมได้ยินเสียงมาจากข้างหลังด้วย เชดคนนะเนี่ย คนนะเนี่ย นั่นก็คนปะ คนหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ตอนนี้มันยิงกันระนาวเลย ตอนนี้ไม่รู้ละอันไหนคนอันไหนคน โอ้โหโดนผมโดน ผมไม่รู้อันไหนคนอันไหนบอทตอนเนี้ย แตก ข้างบนมันยิงใครคนหรือบอทยิงกัน เดี๋ยวนะ โอ้โหปืนลูกกระสุนหมด ปืนอะไรไม่รู้อะข้างบนอะ ยิงไม่โดนโอ้โห ตรงนี้มี นี่ไงนี่ไงนี่ เจอ ตกลงเป็นคนหรือบอทครับอันนี้ เฮียคนหรือบอทวันนี้ยิงไม่โดน อันนี้มันคนหรือบอทครับ โนแมกกาซีนด้วย ชิปเพ่งละ แล้วผมยิงไปเยอะเลยดิลูกกระสุนเติมหน่อย เติมหน่อยลูก ตายสักที โอ้ เอาเรื่องนะผมไม่รู้ไหนคนไม่รู้ไหนบอทแล้วผมยิงมั่วเลยเมื่อกี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูของไปทีละคนนะครับตอนนี้ อันนี้โอ้โหปืน ขอแล้วกัน ปืนแต่งด้วยนะครับอันนี้ dog tag คนแน่ๆนะครับเก็บไว้ มีแม็กปืนด้วยมี bandage นะครับ แล้วก็มี9 มมนะครับ M1991 ของเราฟาร์มเพียบเลยตอนนี้ มีห่วงคอหมาด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เอาทิ้งก่อนแล้วกัน ทิ้งนี่ทิ้งนี่เฮ้ยทิ้งโอเค นะครับผมอันนี้ก็ ว่างเปล่านะครับแล้วก็มีเฮ้ยกระเป๋านี่ใหญ่กว่าเราปะ เออกระเป๋าใหญ่กว่าเรา โอเคเก็บเลย เก็บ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 ครับเก็บครับ โอเคนะฮะได้กระเป๋าใบใหญ่มาครับตอนนี้โชคดี มากเลย นะครับ ตอนนี้คือมัวเก็บของเดียวเลยนะครับ แต่นี้เล็กกว่าเราอ่ะ มีไม่กี่ช่องนี่ของเราช่องใหญ่กว่านะครับโอเค ครับอันนี้ถือว่าผ่าน คนนี้ของดีคนนี้ของดีคนนี้ล่ะ คนนี้มีเกราะอุ้ยมีโมซินที่มีกล้องด้วย เปลี่ยนเป็นโมซินที่มีกล้องดีกว่านะครับผมแล้วก็ ดูของที่เหลือกันว่ามีอะไรน่าเก็บบ้าง โอ้โหมีระเบิดไฟนะครับผม <coughs> ของที่เราต้องการนะมีระเบิดไฟ นะฮะโอ้มีแม็กซ์ไนด้วยนะครับผม ถึงจะกระเป๋าใบเล็กแต่ว่าของดีเหมือนกันนะบอทตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบอท ตัวอื่นบ้างนะครับผม ที่เรายิงไว้นะครับก็ระเนระนาวเต็มหมดเลยนะครับ3คน4คน <laughs> ยิงเรียบหมดเลยเก็บเรียบหมดเลยผมอะนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นบอทเช่นเดียวกันนะครับ <coughs> มันเป็นเสียงคนหรือว่าเสียง อะไรวะ นึกว่าเสียงคนนะไอ้บ้า วันนี้ไม่น่ามีอะไรนะคนนี้ เดี๋ยวดูซิเช็คของหน่อย ไม่น่ามีครับวันนี้ไม่น่ามี ไม่มีจริงด้วยมีอะไรไม่รู้นะครับ เองไม่ได้พกอะไรมาเลยหรือ bandage เยอะมากนะครับ เก็บไว้ดีกว่า bandage นะครับอันนี้น่าจะเป็นคนปะ แต่งตัวแบบแปลกๆนิดนึง อ๋อไม่ใช่คนด้วยเอ้ยทุกคนดิมี dog tag ครับเก็บมาเรียบร้อยครับ คนนะนี่คนนะ หมวกมีหูฟังด้วยนะครับผม สวยงาม มี ระเบิดไฟนะครับ แล้วอะไรมาอีกเขาอะไรมาอีกอ๋อ magazine นะครับผม อะไรไม่รู้มาเยอะแยะไปเลยหมดเลยเก็บไว้ก่อน โอเค โอเคนะครับอันนี้ทิ้งไว้ก่อน นี่ flashlight นะครับมีไฟฉายด้วยแล้วก็มีอะไรไม่รู้เอามาก่อนนะครับ อ่ะมาดูอีกคนหนึ่ง คนสุดท้ายนะครับที่เรายิงไปนะครับผมก็เป็นคนเหมือนกันนะ dog tag นะ dog tag มา ก็ของก็จะมี กระสุนนะฮะกระสุนปืนพกนั่นเองเอ้ยปืนลูกซองนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินทางออกทางนู้นแล้วกันเลยดีกว่านะครับผมไปลุยครับ ค่อนข้างหนักนะค่อนข้างหนักนะตอนนี้ อย่างนี้สิมีกล้องแล้วโอ้โห โอ้โห สวยงาม โอเคดีไม่ใช่ดากอนอฟนะ ไม่ใช่ดากอนอฟแต่ว่าเป็นปืน นี่นะครับผมดีเหมือนกัน <coughs> เป็นปืนโมซินนะ ใช่ไหมเรียกว่าปืนอะไรวะ หนึ่ง โมซินใช่นะครับ <coughs> เดินทางไป safe zone กันครับ map ค่อนข้างกว้างนะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะ ไม่สเปะสปะเกินไปนะครับผม สวยงามสวยงาม เดี๋ยวผมขออนุญาตถือมีดวิ่งดีกว่า เนี่ย มีดครับมีด ตรงนั้นออกได้ปะ ตรงนู้นออกไม่ได้นะครับเลเวล4ผ่านได้ไหม โอ้โหกระจกแตกสวยงาม สวยงามนะ เราวิ่งบนถนนเลยนะฮะอันนี้ไม่สน อะไรสักอย่างเลยฮะ ดูครับดูครับ ทางออกอยู่ทางไหนอีก200 เมตรนะครับ ตอนนี้แม้แต่คนก็มีนะบอทก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ โอเค อยู่ไหนนะครับเรา แถวนี้มีของดีหรือเปล่าไม่อยากจะฟาร์มเยอะไปกว่านี้นะตอนนี้ของเต็มตัวแล้วฮะไม่รู้จะเก็บอะไรด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าไหนดีไหนไม่ดีนะตอนนี้ เก็บไปมั่วตัวหมดเลยครับเต็มคลังเต็มคลังอย่างเดียว <laughs> นะ อาศัยเก็บมั่วไว้ก่อนนะครับอันไหนดีไม่ดีเดี๋ยวเราทิ้งทีหลัง <coughs> นะ ไป นะครับเดี๋ยวทางออกอีก100 กว่าเมตรนะครับจะได้ออกแล้วนะครับ ออกจากตรงนี้นะครับ กระโดดข้ามไปได้จริงไหมได้ปะ ไม่ได้นะ ทางอยู่ทางนี้นะ เหนื่อยครับเหนื่อยละเหนื่อยละหายใจหอบละ น่าจะอยู่แถวนี้นะ100 กว่าเมตรเอง ตรงนู้นก็มีทางออกนะครับแต่เราจะออกอีกทางนึง น่าจะเป็นที่แดงๆตรงนู้นนะครับ ซึ่งตอนนี้บอทก็สักตัวก็ไม่มีนะ หรือว่าเรายิงไปหมดแล้ววะ ไม่มีสักตัวเลยนะ ดูดิ เงียบกิ๊บเลยนะครับแปลกๆนะแบบนี้ ค่อนข้างนี่แปลกนะครับที่แบบ เงียบเกินไปแบบนี้ครับ โอเคน่าจะปลอดภัยครับออกกันได้ นอนไว้ก่อน ไป โอเค เรียบร้อยครับ Operation นะครับ Succeed นะครับเรียบร้อยนะครับ <coughs> โอเคนะฮะก็ผ่านไปด้วยดีนะผมว่าไม่ได้มีอะไรติดขัดนะครับผมก็ ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการฟาร์มนะครับผม ก็คิวคนไปตั้งหลายคนนะ นะครับ คิวคนไปตั้งหลายคนเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันนะครับ ของต่างๆนะครับเราก็ได้มาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับตั้งแต่กระเป๋าเป็นต้นไปนะ ดูดิได้อะไรมาไม่รู้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับArena Breakout นะครับผมก็วันนี้ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าเราจะได้สนุกร่วมกันแล้วก็จะได้ เขาเรียกว่าเดินทางไปสู่เป้าหมายด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอกล่าวคำว่า อย่าลืมทำบ้านนะครับ